พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ 13 สมณมุณฑิกสูตร เรื่อง อุคคาหมานะ หะ ปริพาชก เรื่อง คุคาหมานะ ปริพาชก ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับ อยู่ณวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้น ปริพาชก ชื่ออุคาหมานะ เป็นบุตรนาง สมณ มุณฑิกา พร้อมด้วยปริพาชกบริษัทหมู่ใหญ่ประมาณ500รูป500อาศัยอยู่ณอารามของพระนางมาริการาชเทวี ในตำบล เอกสาลา ชื่อว่า ติณ ทุกา จีระแวดล้อม ด้วยแถวต้นมะพลับ เป็นที่ประชุมแสดงลัทธิของนักบวชครั้งนั้น ช่างไม้ผู้หนึ่งชื่อ ปัญจกังขะ ออกจากเมืองสาวัตถีเพื่อจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค เมื่อเวลาเที่ยงแล้วครั้งนั้นเขามีความดำริว่าเวลานี้ไม่ใช่การที่จะเฝ้าพระผู้มีพระภาคก่อน เพราะพระผู้มีพระภาคทรงหลีกเร้นอยู่ มิใช่สมัยที่จะไปหาภิกษุทั้งหลาย ผู้เจริญทางใจ ภิกษุทั้งหลายผู้เจริญทางใจก็หลีกเร้นอยู่ อย่ากันนั้นเลยเราพึงเข้าไปหา อุคาหมานะปริพาชก สมณ มุณฑิกาบุตร ที่อารามของพระนางมาริการาชเทวีณตำบล เอกศาลาชื่อว่า ติณทุกาจีระ เป็นที่ประชุมแสดงลัทธิของนักบวชเถิด ลำดับนั้น ช่างไม้ปัญจกังขะเข้าไปยัง อารามของพระนาง มาริการาชเทวีณตำบล เอกศาลาชื่อว่า ติณทุกาจีระ สมัยนั้น อุคาหะ มานะปริพาชก สมณะ มุณ ทิกาบุตรนั่งอยู่กับปริพาชกบริษัทหมู่ใหญ่ ซึ่งกำลังพูดติรฉานคาถาหลายประการด้วยส่งเสียงอื้ออึงอึกทึก คือพูดเรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องมหามาตย์เรื่องกองทัพเรื่องภัยเรื่องรบเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องผ้าเรื่องที่นอนเรื่องดอกไม้เรื่องของหอมเรื่องญาติเรื่องยาเรื่องบ้านเรื่องนิคม เรื่องนครเรื่องชนบทเรื่องสตรี เรื่องคนกล้า เรื่องตอกเรื่องท่าน้ำ เรื่องหญิงสาวใช้ตักน้ำเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้วเรื่องเบ็ดเตล็ดเรื่องโลกเรื่องทะเลเรื่องความเจริญและความเสื่อมด้วยประการนั้นๆอุคาหะมานะปริพาชก สมณะมุณทิกาบุตรได้เห็นช่างไม้ปัญจกังคะซึ่งกำลังมาแต่ไกล จึงห้ามบริษัทของตนให้สงบว่าขอท่านทั้งหลายจงเบาเสียงหน่อย อย่าส่งเสียงนักช่างไม้ปัญจกังคะ ช่างไม้ปัญจกังคะ ผู้เป็นสาวกของพระสมณโคดมกำลังมาบรรดาสาวกของพระสมณโคดม ที่เป็นคฤหัสถ์ นุ่งผ้าขาวประมาณเท่าใดอาศัยอยู่ในพระนครสาวัตถี นายช่างปัญจ กังคะ นี้เป็นผู้หนึ่งของบรรดาสาวกเหล่านั้น ท่านเหล่านั้นชอบเสียงเบา ได้รับแนะนำในการเสียงเบา สรรเสริญคุณของเสียงเบาบางทีช่างไม้ปัญจกังคะ ทราบว่าบริษัทมีเสียงเบาจะพึงสำคัญที่จะเข้ามาหาก็ได้ ปริพาชกเหล่านั้นจึงพากันนิ่งอยู่ลำดับนั้นนายช่างปัญจกังคะ ได้เข้าไปหา อุคาหะ มานะปริพาชก ผู้สมณะ มุณทิกาบุตร ใกล้ ถึงที่ใกล้ ได้ปราศัยกับ อุคาหะมานะปริพาชก สมณะมุณทิกาบุตร ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อุคา หะมาโน อุคาหะ สมณะ มุน มุนทิกา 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 ข้อ 358 อุคคหมานะปริพาชกผู้ สมณมุณฑิกาบุตร ได้กล่าวกับนายช่าง ไม้ชื่อปัญจกังคะ ผู้นั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่งว่าดูก่อนช่างไม้ ดูก่อนนายช่างไม้เราย่อมบัญญัติบุรุษบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการว่า เป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่งเป็นสมณะผู้ ถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครรบได้ธรรมสี่ประการเป็นไฉน ดูก่อนนายช่างไม้ บุคคลในโลกนี้ไม่ทำกรรมชั่วด้วยกายไม่กล่าววาจาชั่ว ไม่ดำริถึงความดำริชั่ว ไม่เลี้ยงชีพชั่ว เราบัญญัติบุคคล เราบัญญัติบุรุษบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แลว่า เป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่งเป็นสมณะ ถึงภูมิปฏิบัติอันอุดม ไม่มีใครรบได้ดังนี้ ลำดับนั้น นายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ ไม่ยินดีไม่คัดค้านภาษิตของ อุคคหมานะปริพาชกผู้สมณะมุณฑิกาบุตร แล้วลุกจากอาสนะหลีกไปด้วยดำริว่าเราจักรู้แจ้งเนื้อความแห่งภาษิตนี้ในสำนักพระผู้มีพระภาค เขาเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่งแล้วกราบ ทูลเล่าการเจรจาปราศัยกับ อุคคหมานะปริพาชกผู้สมณะ มุณฑิกาบุตร ทั้งหมดแก่พระผู้มีพระภาค เมื่อนายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนนายช่างไม้ เมื่อเป็นเหมือนอย่างคำของ อุคคหมานะปริพาชกผู้สมณะมุณฑิกาบุตร เด็กอ่อนนอนหงายอยู่ เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ก็จักเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์ มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะ ถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครรบได้ดูก่อนนายช่างไม้ เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ แม้แต่จะรู้ว่ากายดังนี้แต่ก็ยังไม่มีที่ไหนจักทำกรรมชั่วด้วยกายได้เล่า นอกจากจะมีเพียงอาการดิ้นรนเด็กอ่อนที่นอนหงายอยู่ แม้จะรู้ว่าวาจาดังนี้ ก็ยังไม่มี ที่ไหนจะกล่าววาจาชั่วได้เล่า นอกจากจะมีเพียงการร้องไห้ เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ แม้จะรู้ว่าความดำริดังนี้ ยังไม่มีก็ยังไม่มี ที่ไหนจากดำริชั่วได้เล่า นอกจากจะมีเพียงการร้องไห้และการหัวเราะ เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ แม้จะรู้ว่าอาชีพดังนี้ก็ยังไม่มี ที่ไหนจะเลี้ยงชีพชั่วได้เล่า นอกจาก น้ำนมของมารดา ดูก่อนนายช่างไม้ เมื่อเป็นอย่างนี้ ดูก่อนนายช่างไม้ เมื่อเป็นเหมือนอย่างคำของ อุคาหมณะปริพาชกผู้สมณะมุนทิกาบุตร เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ จักเป็นผู้ถึง เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ จักเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์ มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครรบได้ ดูก่อนนายช่างไม้ เราบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ว่ามิใช่ผู้มีกุศลสมบูรณ์เลย ไม่ใช่ผู้มีกุศลอย่างยิ่ง มิใช่เป็นสมณะผู้ถึงภูมิปฏิบัติอันอุดม ไม่มีใครลบได้ ก็แต่ว่าบุคคลนี้ยังดีกว่าเด็กอ่อน ที่ยังนอนหงายอยู่บ้าง ธรรมสี่ประการเป็นไฉนดูก่อนนายช่างไม้ บุคคลในโลกนี้ ไม่ทำกรรมชั่วด้วยกาย ไม่กล่าววาจาชั่ว ไม่ดำริถึงความดำริชั่ว ไม่เลี้ยงชีพชั่ว เราบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ว่ามิใช่ผู้มีกุศลสมบูรณ์ มิใช่ผู้มีกุศลอย่างยิ่ง มิใช่สมณะ ถึงภูมิปฏิบัติอันอุดม ไม่มีใครรบได้ ก็แต่ว่าบุคคลนี้ยังดีกว่าเด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่บ้าง ดูก่อนนายช่างไม้ เราย่อมปฏิบัติ ดูก่อนนายช่างไม้ เราย่อมบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการ ว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์ มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะผู้ถึงภูมิ ปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครรบได้ ดูก่อนนายช่างไม้ ข้อที่ศีลเหล่านี้เป็นอกุศล ศีลเป็นอกุศลมีสมุฏฐาน แต่จิตนี้ศีลเป็นอกุศลดับลง หมดสิ้นไปในที่นี้ ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งศีลแห่ง ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งศีลเป็นอกุศล ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งศีลเป็นอกุศล เรากล่าวว่าควรรู้ ข้อที่ศีลเหล่านี้เป็นกุศล ศีลเป็นกุศลมีสมุตฐานแต่จิตนี้ศีลเป็นกุศลดับลงหมดสิ้นไปในที่นี้ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งศีลเป็นกุศล เรากล่าวว่าควรรู้ ข้อที่ความดำริเหล่านี้เป็นอกุศล ความดำริเป็นอกุศลเป็นสมุตฐานแต่จิตนี้ความดำริเป็นอกุศลดับลง หมดสิ้นนี้ที่นี้หมดสิ้นในที่นี้ ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริเป็นอกุศลเรากล่าวว่าควรรู้ ข้อที่ความดำริเหล่านี้เป็นกุศลความดำริเป็นกุศลเป็นสมุตฐานแต่จิตนี้ความดำริเป็นกุศลดับลงหมดสิ้นในที่นี้ ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริเป็นกุศลเรากล่าวว่าควรรู้ ดูก่อนนายช่างไม้ก็ศีลเป็น ดูก่อนนายช่างไม้ก็ศีลที่เป็นอกุศลนั้นเป็นไฉน ดูก่อนนายช่างไม้กายกรรมเป็นอกุศล วจีกรรมเป็นอกุศลการเลี้ยงชีพชั่วเหล่านี้เรากล่าวว่าศีลเป็นอกุศล ก็ศีลที่เป็นอกุศลเหล่านี้มีอะไรเป็นสมุตฐาน แม้สมุตฐานแห่งศีลเป็นอกุศลเหล่านี้เหล่านั้นเรากล่าวแล้ว ก็ต้องกล่าวว่ามีจิตเป็นสมุตฐาน จิตเป็นไฉน ถึงจิตเล่าก็มีมากหลายอย่างมีหลายประการหลายประการ จิตใดมีราคะโทสะโมหะ ศีลเป็นอกุศลมีจิตนี้เป็นสมุตฐาน มีศีลที่เป็นอกุศลเหล่านี้ดับลงหมดสิ้นในที่ไหน แม้ความดับแห่งศีลที่เป็นอกุศลเหล่านั้น เราก็ได้กล่าวแล้ว ดูก่อนนายช่างไม้ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ละกายทุจริต เจริญกายสุจริตละวจีสุจริตเจริญวจีสุจริต ละมโนทุจริตเจริญมโนสุจริต ละมิจฉาอาชีวะ เลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะ ศีลที่เป็นอกุศลเหล่านี้ดับลงหมดสิ้นในการละทุจริต เจริญสุจริต และละมิจฉาอาชีวะ เลี้ยงอาชีพเลี้ยงชีวิตด้วยสัมมาอาชีวะ ผู้ปฏิบัติอย่างไรจึงชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งศีลที่เป็นอกุศล ดูก่อนนายช่างไม้ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ยังฉันทะให้เกิดพยายาม ปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่นเพื่อยังอกุศลธรรมอันลามกที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่นเพื่อละอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว ยังฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่น เพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ยังฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่นเพื่อความตั้งมั่นเพื่อความไม่เลือนหาย เพื่อความเจริญยิ่งเพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญเพื่อความเต็มเปี่ยมแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ดูก่อนนายช่างไม้ผู้ปฏิบัติอย่างนี้แลชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งศีลที่เป็นอกุศลธรรม ดูก่อนนายช่างไม้ก็ศีลที่เป็นกุศลเป็นไฉนดูก่อนนายช่างไม้เราย่อมกล่าวซึ่งกายกรรมเป็นกุศลวจีกรรมเป็นกุศล และอาชีวะอันบริสุทธิ์ลงในศีลเหล่านี้ เรากล่าวว่าศีลเป็นกุศล ก็ศีลเป็นกุศลเหล่านี้มีอะไรเป็นสมุตฐาน แม้สมุตฐานแห่งศีลเป็นกุศลเหล่านั้นเรากล่าวแล้วก็ต้องกล่าวว่ามีจิตเป็นสมุตฐาน จิตเป็นไฉนแม้จิตเล่าก็มีมากหลายอย่าง มีหลายประการ ต่างๆจิตใดปราศจากราคะปราศจากโทสะปราศจากโมหะ จิตเป็นกุศลมีจิตนี้เป็นสมุตฐาน ศีลเป็นกุศลเหล่านี้ดับลงหมดสิ้นในที่ไหน แม้ความดับแห่งศีลเป็นกุศลนั้น เราก็กล่าวแล้วดูก่อนนายช่างไม้ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลแต่จะสำเร็จด้วยศีลหาไม่ได้ ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับหมดสิ้นแห่งศีลเป็นกุศลเหล่านั้น ของภิกษุนั้นด้วย ก็ผู้ปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งศีลเป็นกุศล ดูก่อนนายช่างไม้ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ยังฉันทะให้เกิด พยายาม ปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่นเพื่อยังอกุศลธรรมอันลามกที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้นละถึง เพื่อละอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วละถึง เพื่อละกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้น เพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นละถึง เพื่อความตั้งมั่นเพื่อความไม่เลื่อน เพื่อความตั้งมั่นเพื่อความไม่เลือนหายเพื่อความเจริญยิ่งเพื่อความไพบูลย์ เพื่อความเจริญเพื่อความเต็มเปี่ยมแห่งกุศลธรรมที่เกิดแล้ว ดูก่อนนายช่างไม้ผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งศีลเป็นกุศล ดูก่อนนายช่างไม้ ก็ความดำริอันเป็นอกุศลเป็นไฉนดูก่อนนายช่างไม้ความดำริในกามความดำริในพยาบาทความดำริในเบียด ความดำริในการเบียดเบียน เหล่านี้เรากล่าวว่าความดำริเป็นอกุศล ก็ความดำริเป็นอกุศลนี้มีอะไรเป็นสมุตฐาน แม้สมุตฐานแห่งความดำริเป็นอกุศลเหล่านั้นเรากล่าวแล้ว ก็ต้องกล่าวว่ามีสัญญาเป็นสมุตฐานสัญญาเป็นไฉนแม้สัญญา เล่าก็มีมาก หลายอย่างมีหลายประการ ต่างๆสัญญาใดเป็นสัญญาในกามเป็นสัญญาในพยาบาท เป็นสัญญาในการเบียดเบียนความดำริเป็นอกุศลมีสัญญานี้เป็นสมุตฐาน ก็ความดำริเป็นอกุศลเหล่านี้ดับลงหมดสิ้นในที่ไหน แม้ความดับแห่งความดำริเป็นอกุศลนั้นเราก็กล่าวแล้ว ดูก่อนนายช่างภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ ซึ่งเป็นที่ดับหมดสิ้นแห่งความดำริเป็นอกุศล ก็ผู้ปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริเป็นอกุศล ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ยังฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ตั้งมั่น ประคองจิตไว้ตั้งมั่นเพื่อยังอกุศลธรรมอันลามกที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้นละถึง เพื่อละอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วละถึง เพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นละถึง เพื่อความตั้งมั่นเพื่อความไม่เลือนหาย เพื่อความเจริญยิ่งเพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญเพื่อความเปีย เพื่อความ เต็มเปี่ยมแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วดูก่อนนายช่างผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่ง ความดำริเป็นอกุศล หมดเสียงซะแล้ว ดูก่อนนายช่างไม้ ความดำริเป็นกุศลเป็นไฉน ดูก่อนนายช่างไม้ ความดำริในเนกขัมมะ ความดำริในอันไม่พยาบาท ความดำริ ในอันไม่เบียดเบียนเหล่านี้เราก็กล่าวว่า ความดำริเป็นกุศล ความดำริเป็นกุศลนี้มีอะไรเป็นสมุตฐาน แม้สมุตฐานแห่งความดำริเป็นอกุศลนั้น เรากล่าวแล้ว ก็ต้องกล่าวว่ามีสัญญาเป็นสมุตฐาน สัญญาเป็นไฉน แม้สัญญาก็มีมากหลายอย่าง มีประการต่างๆ สัญญาใดเป็นสัญญาในเนกขัมมะ เป็นสัญญาในความไม่พยาบาท เป็นสัญญาในอันไม่เบียดเบียน ความดำริเป็นกุศลมีสัญญานี้เป็นสมุตฐาน ก็ความดำริเป็นกุศลเหล่านี้ ดับลงหมดสิ้นในที่ไหน แม้ความดับแห่งความดำริที่เป็นกุศลนั้น เราก็กล่าวแล้ว ภิกษุในธรรมวินัยนี้บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีทุกข์ ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไปมีปิติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ ซึ่งเป็นที่ดับลงหมดสิ้นแห่งความดำริเป็น กุศลเหล่านี้ ก็ผู้ปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งกุศล ก็ผู้ปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริเป็นกุศล ภิกษุในธรรมวินัยนี้ยังฉันทะให้เกิดพยายาม ปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่น เพื่อยังอกุศลธรรมอันลามกที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้นละถึง เพื่อละอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วละถึง เพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นละถึง เพื่อความตั้งมั่นเพื่อความไม่เลือนหาย เพื่อความเจริญยิ่งเพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญเพื่อความเต็มเปี่ยมแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วดูก่อนนายช่าง ผู้ปฏิบัติอย่างนี้แลชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริเป็นกุศล ดูก่อนนายช่างไม้เราย่อมบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10 ประการ 10 ประการเป็นไฉนว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครรบได้ ดูก่อนนายช่างไม้ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิเป็นอเสขบุคคลหนึ่ง สัมมาสังกัปปะเป็นอเสขบุคคลหนึ่ง สัมมาวาจาเป็นอเสขบุคคลหนึ่ง สัมมากัมมันตะเป็นอเสขบุคคลหนึ่ง สัมมาอาชีวะของอเสขบุคคลหนึ่ง สัมมาวายามะเป็นของอเสขบุคคลหนึ่ง สัมมาสมาธิ สัมมาสติเป็น สัมมาสมาธิเป็น ของพระของอะโอ สัมมาสติเป็น อเสขะของบุคคลหนึ่ง สัมมาสมาธิเป็นของอเสขะบุคคลหนึ่ง สัมมาญาณะเป็นของอเสขะบุคคลหนึ่ง สัมมาวิมุตติเป็นอเสขะ สัมมาวิมุตติเป็นของอเสขะบุคคลหนึ่ง เราย่อมบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10 ประการเหล่านี้แล ว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์ มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะผู้ถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครรบได้จังนี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพุทธพจน์นี้แล้ว นายช่างไม้ปัญจกังคะ ยินดีชื่นชมพระภาสิทธิพระผู้มีพระภาคแล้ว ดังนี้แลจบ สมณมุณฑิกะสูตรที่8